Index Design and Build เพราะเรารู้ดีว่าคุณต้องการอะไร กับบริการออกแบบและตกแต่งภายใน ที่จะเนรมิตห้องในฝันของคุณให้เป็นจริง โดยทีมงานอินทีเรียมืออาชีพที่พร้อมให้บริการไม่ว่าจะเป็น ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องทานข้าว ห้องครัว หรือห้องแต่งตัว อีกทั้งยังเนรมิตพื้นที่ว่างเปล่าทั้งหลัง ให้กลายเป็นที่อยู่อาศัยในฝันของคุณ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ทาวน์เฮาส์ หรือคอนโด เราก็สามารถออกแบบและตกแต่งได้ตามสไตล์ที่คุณชอบ กับจินตนาการไร้ขีดจำกัด สรรสร้างห้องต่างๆในแบบที่เป็นคุณ ที่นี่ที่เดียวที่จะทำให้แรงบันดาลใจของคุณเป็นจริง กับบริการออกแบบตกแต่งที่อยู่อาศัย และห้องในฝันของคุณ ออกแบบจินตนาการไร้ขีดจำกัดได้แล้ววันนี้ ที่ Index Design and Build เพราะเรารู้ดีว่าคุณต้องการอะไร